โยมเลี่ยงพอเลี่ยงแม่นี่มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐมีคนมาคอมเมนต์อัตมาวาเลี่ยงพอเลี่ยงแม่มันดีอหลีติอาจารย์มันได้บุญอิลีติเลี้ยงมากกเลี้ยงมากเท่าไดเท่าไดแล้วจนปานนี้คือบ่อเห็นมีอย่างคือบ่อเห็นได้อย่างเลยเหตุบุญเหตุท่านก็เหตุบุญเห็ทุหหท่านตลอดโยมเลี่ยงพอเลี่ยงแม่ละโยมสีเลี่ยงเอารวยดี เลี้ยงพอเ,เลี้ยงแม่ดิบ่แม่เลี้ยงเอารวยบ่แม่เลี้ยงเอามูลนบ่แม่เลี้ยงเอามั่งการเลี่ยงพอเลี่ยงแม่พระบุทธเจ้าตัดว่าเป็นมงคลสิ่งที่โยมได้คือโยมได้เป็นคนที่มีความกตัญญูได้เป็นคนดีโยมเลี่ยงพอเลี้ยงแม่เนี่ยมันสิเป็นคนดีมันสิเป็นคนเจริญโยมไปใส่มาใส่ไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ใส่เขากระิโยกย่องโยกย่อปอปั่น มันบือคือคนขาพ่อขาแม่คนตีพอ่อตีเมียดาพอดาแม่คนนีเป็นคนอกักตันอยู่สมมติมาไปสมัครงานอุย้ยบักนีมันเคยขาพอ่อเมีมันตัวเนี่ยเอาบักนีมาเลี้ยงพอ่อเลี้ยงเมีมันดีแล้วเจ้านายเขาสีหักคนไหนเขาต้องหักคนที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงเมีคนขาพ่อขาเมีเขาสีเอามาเห็นอย่างเขาบ่เอาคนมันดีนี่มันบ่จจาเป็นต้องสวยมันบ่จจาเป็นต้องหล่อบ่จจาเป็นต้องงาม คนจะงามมันงามอยู่ใจงามที่การกระทําคํา,า,าเว้านี่มันออกจากปากแต่ว่าการกระทํามันออกจากจิตใจคนที่เลี้ยงพอเลี้ยงแม่นี่เป็นคนดีนี่ละสิ่งที่โยมได้โยมเป็นคนดีเป็นคนที่มีความกตันยูกตาเวทีเป็นคนที่ฮู้คุ้นล้วก็ตอบแท่นพอกับแม่ความดีกับความกตันยู่มันจะทําให้โยมนี่เป็นคนที่เจริญ ตอนนี้โยมเลี่ยงพอเลี่ยงแม่โยมจะเลื่อนแล้วโยมเป็นคนดีแล้วความดีนี่แหละจะทําให้โยมจเจริญฉะนั้นรักษาความดีนี่ไว้คือจังเกียเนี่ยมารักษาความเข้มเลี้ยงไปพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันจเจริญบุคคลใดดูแลอุปถากบิดามารดาบุคคลนั้นเป็นผู้จเจริโญโยมโยมเป็นคนดีแล้ว เป็นผู้จเจริญแล้วนี่แหละสิ่งที่ยมได้ความดีคนดีจะพายมไปสู่หนทางแห่งความจเจริญเองขอบครัวกรสิเจริญลูกเต้ากรสิจเจริญไปใส่กระบีตะคนหักคนหอมขึ้นซื้อมาคนดีเนี่ยตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหมทำต่อไปเห็ดต่อไปเดอ้อ